เขาเองเนี่ยมีครั้งหนึ่งได้เดินทางไกลซึ่งเป็นชื่อเผ่าที่เป็นที่รู้กันในยุคสมัยนั้นจนกระทั่งไปเจอคลื่นใหญ่ถาโถม
อืม
ก็เลยไปติดอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่งพอไปถึงปุ๊บเนี่ยก็ไปเจอเหตุการณ์ที่อาจจะประหลาดหน่อยพี่เต้ยก็ไปเจอจะบอกว่าเป็นสัตว์ประหลาด
อืม
ขนมันเนี่ยเต็มตัวจนกระทั่งไม่รู้ว่าอันไหนหน้า
โอ้โห
อันไหนหลังปรากฏมันตอบได้เขาบอกว่าพวกท่านเนี่ยจงไปหาชายคนนั้นสิ
ครับ
เพราะเขารอพวกท่านอยู่ปรากฏว่ามีคนอยู่จริงๆพี่เต้ย
อืม
แต่เป็นลักษณะคนเนี่ยที่ถูกระบุไว้ในตัวบทหะดีษเนี่ยนะครับว่าเป็นคนที่มีร่างกายใหญ่โตที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา
ครับ
ฉันคือมาซีฮุดดัจญาล
อืม
แนะนำตัวเลย
อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามรายการ Islam Story ครับเรื่องเล่าเรื่องเราครับพี่น้องติดตามกันมาตลอดซีรีส์นี้นะครับแล้วก็ทุกๆ episode เนี่ยพี่น้องก็ชื่นชอบกันก่อนทำดีละคราวที่แล้วเนี่ยอาจารย์บุคลีได้เล่ามาแล้วเริ่มต้นสร้างโลกจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายวันกิยามัตของโลกนะครับไปจนถึงเรื่องราวของสัญญาณวันสิ้นโลกด้วยแล้วก็ตามที่อาจารย์บุคลีได้สัญญากับพี่น้องนะครับว่าเฉพาะบางเหตุการณ์เนี่ยจะหยิบยกออกมาเล่าให้เป็นตอนๆให้กับพี่น้องโดยเฉพาะเลยทักทายอาจารย์บุคลีกันนะอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์
อะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับพี่เต้
เทปนี้อาจารย์สัญญากับพี่รวมถึงพี่น้องทางบ้านนะว่าจะมาเล่าถึงดัจญาล
ครับ อินชาอัลลอฮ์ครับ
แต่ดัจญาลมันยาวเหมือนกันใช่ไหมฮะอาจารย์เคยบอกไว้
ครับจริงๆแล้วมันมีเรื่องราวในอดีต
อืม
คือบางคนพอเวลาทราบเรื่องราวหรือได้ยินเรื่องราวของดัจญาลแล้วเนี่ยจะเข้าใจว่ามันคืออนาคต
ครับ ใช่
แต่มันมีอดีตด้วย
เลอ
มันมีอดีตด้วยดังนั้นเราก็อาจจะคุยตั้งแต่ในอดีตพี่เต้ยแล้วก็อาจจะมาแวะในช่วงเวลาของปัจจุบันรวมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตด้วย
อ๋อ ครับ คือเรื่องของดัจญาลเนี่ยเราถูกสอนกันมาหลายๆคนนี่ก็ถูกสอนมาตั้งแต่เล็กๆว่ามีดูอาขอความคุ้มครองจากดัจญาลเลยแสดงว่าเรียกว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับในซีรีส์ละกันซีรีส์กำลังภายในอันนี้ก็คือแบบฝ่ายมารตัวแม่เลยสำหรับดัจญาลนี่หลายคนก็เลยเอ๊ะมันมีบทบาทยังไงมีที่มาที่ไปอย่างไรเต็มๆครับครึ่งชั่วโมงมารับฟังน่าจะต้องแบ่งเป็นสองตอนเนาะ2
ครับ
episode นะครับให้อาจารย์บุคลีได้เล่าเรื่องดัจญาลให้กับพวกเราได้ฟังกันครับอาจารย์เชิญครับ
ครับผมอย่างที่พี่เต้ยได้เกริ่นกับพี่น้องไปนะครับว่าเป็นหนึ่งในสัญญาวันสิ้นโลก
ครับ ครับ
สัญญาวันสิ้นโลกเนี่ยมันจะต้องมีเหตุการณ์ใหญ่นะครับที่มาส่งผลกับการดำเนินชีวิตอย่างมหาศาล
ใช่ใช่
นะครับดังนั้นเรื่องราวหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องน่าจะต้อง episode หน้าเพราะว่าเนื้อหาที่เราจะตั้งใจจะพูดคุยในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องราวของอดีตก่อนเพราะว่ามีคนเนี่ยพี่เต้ย ชื่อตามีมอัดดารีนะครับซึ่งจริงแล้วเขาเป็นนัสรอนีเป็นมาเซียเป็นคนคริสเตียนนะครับ
คนคริสต์ครับ
แต่เขาเองเนี่ยได้มาเรียนรู้ได้มาศึกษาจนกระทั่งได้ประกาศชะฮาดะห์หรือเข้ารับอิสลามกับท่านนบี Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับซึ่งไอตัวเขาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องราวนี้แต่เกี่ยวเนื่องจากเขาไปพบเจออะไรบางอย่างมา
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ อืม
ก็เลยมาถ่ายทอดมาเล่าให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟังนะครับและท่านนบีเองเนี่ยพอได้ฟังแล้วเนี่ยนะครับท่านนบีก็เลยบอกว่าเนี่ยตรงกับสิ่งที่ฉันรู้มา
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โอ้
ว่ามันคือเรื่องราวของดัจญาล
โอ้น่าสนใจ
นั่นแหละครับ
เดี๋ยวนะยุคนบีเลยเหรออาจารย์
ยุคนบี
หุยสัน
ผมถึงบอกว่ามันไม่ใช่คุยกันเรื่องอนาคตอย่างเดียวพี่เต้ยแต่มันกำลังคุยในเรื่องราวของอดีตด้วย
อืม ทุกๆคนเนี่ยเข้าใจว่าดัจญาลยังไม่มาดัจญาลยังไม่มาเพราะถ้าดัจญาลมาแล้วเนี่ย
ครับครับ
ก็ใกล้วันสิ้นโลกแล้วสัญญาณใหญ่เกิดแล้วแต่ที่อาจารย์เล่าเนี่ย
ครับ
ท่านชื่ออะไรนะฮะดาลี่หรืออะไรนะ
ตามีมอัดดารี
ตามีมอัดดาลี่เนี่ยนะฮะ
ครับครับ
ท่านไปเคยไปเจอแล้วอย่างนั้นอาจารย์
ถูกต้องครับ
อุ้ย
จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าใช่ไม่ใช่เนี่ยไม่มีใครสรุปเรื่องนี้ได้แต่เนื่องจากเรื่องราวที่ได้ถูกบอกเล่าเนี่ยแล้วก็มีการบันทึกเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องไล่ถึงผู้ที่บันทึกด้วยซึ่งผมมองว่ามันเป็นความสวยงามของอิสลามพี่เต้ยอิสลามเนี่ยไม่ได้วางอยู่บนพื้นฐานของเรื่องราวปรัมปรา
อือฮึ
ใครเล่าอะไรก็ฟังก็เชื่อแล้วก็เอามาบันทึกเป็นเรื่องราวแล้วก็โอกระจายกันไปมีการรายงานไม่ใช่
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
หลักการอิสลามเนี่ยมีเรื่องของนาซับเนี่ยแปลว่าเหมือนเป็นการสืบเชื้อสายและก็เรื่องของเขาเรียกนะครับสนัดเรื่องของสายรายงาน
ครับ สายรายงาน
นั่นแหละดังนั้นเราก็จะเห็นนะครับว่าเวลาจะพูดถึงท่านนบีเนี่ยก็จะมีการสืบในเรื่องของอันซาบหรือนาซับเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสายตระกูลอ่ะ
ครับ อืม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 
ไล่ไปจนกระทั่งท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามหรืออับราฮัม
ครับ ครับ
ก็คือย้อนกลับไปตั้ง 4-5,000 ปีอ่ะ
4-5 พันปีเลยใช่ใช่
แล้วถ้ารวมยุคนบีด้วยก็ 6,000 ปีอ่ะ
ใช่ใช่
ก็ประมาณนั้นเนี่ยนะครับดังนั้นอันนี้คือเรื่องของสายเขาเรียกนะครับเรื่องของสายตระกูลแต่มันจะมีเรื่องสายรายงานด้วย
ครับ สนัดที่เรียกว่าไล่สนัดไล่สนัดเนี่ยนะอ่ะครับ
สนัดนี่แหละ ถูกต้องสายรายงานด้วยดังนั้นเรื่องราวของการบอกเล่าเรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวของบุคคลที่ทำการบันทึกเนี่ยชื่อว่าฟาติมะบินตุกอยส์นะครับบอกชื่อนางอ่ะไม่มีใครรู้จักหรืออาจจะเป็นไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่รอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับซึ่งนางเองเนี่ยเป็นภรรยาของอุซามะอิบนุเซด
ใช่ อ่าฮะ
ถ้าบอกอุซามะปุ๊บเนี่ยจะนึกถึงคนที่ท่านนบีรักมาก
อ๋อ ครับครับ
ถึงขั้นแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพตั้งแต่อายุเพียงแค่ 14-15 ปี
อืม ใช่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 
แล้วคนที่เป็นเขาเรียกนะครับอยู่ในกองทัพเนี่ยระดับท่านอบูบักรอัสซิดดีกระดับท่านอุมัรมุคอตอบเนี่ย
อายุสูงมั้งครับใช่
อาวุโสทั้งนั้นเลย ระดับแนวหน้าของบรรดาบุคคลใกล้ชิดท่านนบีทั้งนั้นนะครับแต่ด้วยความรักท่านนบีเห็นแวว
ครับ ครับ อืม
ว่าเป็นบุคคลที่ใช้ได้แล้วก็สามารถในการที่จะนำทัพเนี่ยไปคว้าชัยชนะมาได้นะครับดังนั้นคนที่รายงานเนี่ยเป็นภรรยาเขา
อืม อ๋อ
ก็เชื่อถือได้แน่นอนนะครับส่วนเรื่องราวเนี่ยถูกบันทึกเอาไว้พี่เต้ยเนี่ยว่า
น่าเชื่อถือล่ะอ่า
ตามีมอัดดารีเนี่ย
อืม
เขาได้มาทำการบอกเล่ากับท่านนบี Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากที่เขาได้ประกาศชะฮาดะห์หรือเข้ารับอิสลามแล้วเนี่ยนะครับก็มาบอกเล่าในเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะครับว่าเขาเองเนี่ยมีครั้งนึงได้เดินทางไกล
เขารับอิสลาม อือฮึ
นั่งเรือไปเดินทางไกลนะครับพร้อมกับเหล่าบรรดาคนที่ร่วมการเดินทางเนี่ยนะครับประมาณ30คน
ครับ อ๋อ
มีบันทึกรายละเอียดถึงตัวเลขด้วยนะครับแล้วก็เป็นเผ่าที่ชื่อว่าเผ่าลัคแล้วก็เผ่ายูดามนะครับซึ่งเป็นชื่อเผ่าที่เป็นที่รู้กันในยุคสมัยนั้นนะครับก็เดินทางไปด้วยกันจนกระทั่งไปเจอคลื่นใหญ่ถาโถม
ครับ ครับ อืม
เรืออับปาง
โอ้
มันก็ซัดจนกระทั่งไม่สามารถควบคุมทิศทางอะไรต่างๆได้นะครับก็เลยไปติดอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่งซึ่งก็ยังไม่รู้ทิศไม่รู้ทาง
ครับครับครับ อ่าไม่รู้ที่ไหนเหมือนกัน
ว่าเกาะนี้เนี่ยมันที่ไหนเวลาเราออกทะเลพี่เต้ย
อืม ครับ
มันมองไม่ออกแล้ว
ใช่ใช่
ว่าฝั่งไหนคือฝั่งที่เรามาและฝั่งไหนคือฝั่งที่เราจะไป
ใช่ใช่ใช่ ยิ่งมีพายุเนี่ยฟ้ามันปิดมองไม่รู้เลยตรงไหนมันเพราะธรรมดาเนี่ยเขาจะดูจากดวงดาว
ฟ้าปิด ถูกต้องเลย ถูกต้องนะครับมันก็เลยทำให้เกิดความสับสนนะครับแต่พอไปแล้วดีที่ยังรอดชีวิต
ครับ อืม ครับ
ดีที่ยังรอดชีวิตนะครับพอไปถึงปุ๊บเนี่ยก็ไปเจอเหตุการณ์ที่อาจจะประหลาดหน่อยพี่เต้ย
ฮะ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่ว่านี้ตอนที่เขาโดนอะไรนะครับคลื่นเนี่ยซัดไปนะครับมันไปตรงกับช่วงที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าพอดี
อ๋อ
ฟ้าปิดด้วยแล้วก็กลางคืนอีกต่างหาก
กลางคืนอีกต่างหากอืม
ก็เลยไม่รู้ทิศไม่รู้ทางแล้วเนี่ยนะครับและไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ไปเจอจะบอกว่าเป็นสัตว์ประหลาด
ครับ อ๋อ
ไม่ได้สัตว์ประหลาดเหมือนแบบว่าในการ์ตูนจินตนาการนะแต่เป็นสัตว์ที่แปลกมาก
อา ฮะๆๆๆๆครับ อืม
ขนมันเนี่ยเต็มตัว
อืม
จนกระทั่งไม่รู้ว่าอันไหนหน้า
โอ้โฮ
อันไหนหลัง
อา
ความที่แบบว่าขนมันเยอะมากเนี่ยเราก็
ครับ
พูดตามเนื้อหาเราก็นึกภาพไม่ออกพี่เต้ย
ๆนึกภาพไม่ออกใช่
ว่าเอ๊ะถ้าจะพูดถึงเม่น มันก็จะคล้ายๆหรือเปล่า
ถ้าเปรียบกับสัตว์ที่มีอยู่ในโลกอะนะโอ้มันดูไม่มีอะไม่รู้จักเลย
มันพูดยาก นะครับแสดงว่าเป็นเกาะที่ลึกลับนะ
อาใช่
แล้วผมเชื่อนะครับว่าบรรดานักสำรวจทั้งหลายเนี่ยพอได้ยินเรื่องราวตรงนี้อยากจะไปค้นหาเกาะนี้นะ
อืม จริงจริง
เพราะว่ามันคือเกาะแบบไหนมันคือเกาะอย่างไรนะครับปรากฏพอไปแล้วเนี่ยไปเจอสัตว์ตัวดังกล่าวเนี่ยนะครับในเกาะแห่งนี้เนี่ยที่บอกว่าไม่รู้หน้าไม่รู้หลังเนื่องจากขนเนี่ยมันหนามากมันทึบมากเลยนะครับเกิดอะไรขึ้นเขาก็เลยบ่นกันพี่เต้ย คนที่ไปร่วมกันเนี่ยว่าเจ้ามันตัวอะไร
ครับ อืม
ปรากฏมันตอบได้
อ้าวพูดได้ด้วย
พูดได้ด้วย
โอ้งี้ไม่ต้องหาแล้วว่าสัตว์ชนิดไหนในโลกไม่มีแล้ว
นั่นน่ะสิมันไม่น่าจะมีอะไรมาเทียบกับสัตว์ประเภทนี้ได้เนี่ยนะครับมันก็เลยสนทนาได้นะครับมันบอกว่าอานะยัสซายัสซาซะอานะยัสซาซะจริงๆแล้วยัสซาสเนี่ยหรือยาซูสเนี่ยในภาษาอาหรับเนี่ยแปลว่าผู้ที่
<chuckles> ครับ
คอยค้นคว้าคอยค้นหานะครับหรือเป็นผู้สอดแนม
อื
ใช้คำนี้เป็นผู้สอดแนมเป็นผู้ที่คอยรวบรวมเรื่องราวข่าวสารต่างๆเนี่ยเขาใช้ภาษาอาหรับว่ายัสซาซะแล้วเขาก็บอกสัตว์ตัวเนี้ย
ม โอ้ ฉันเนี่ยแหละเป็นนักสอดแนมล่ะ
ฉันคือนักสอดแนมทั้งที่เป็นสัตว์นะครับพอบอกแบบนี้มันก็ยิ่งตื่นเต้นสิ
เออ ครับ เออใช่
แล้วสัตว์ไม่ได้จบแค่นี้สัตว์ยังมีการสนทนากับตัว ตามีมอัดดารีนะครับแล้วก็บุคคลที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวเนี่ยเขาบอกว่า พวกท่านเนี่ยจงไปหาชายคนนั้นสิ ที่อยู่ใน สิ่งปลูกสร้างเนี่ยไม่ใกล้ไม่ไกลนี้เกาะเดียวกันนี่แหละ
อืมอืม
พวกท่านลองไปหาสิเพราะเขารอพวกท่านอยู่
ครับ เอ้ย แสดงว่าเขารู้ว่าจะมีคนมาติดเกาะมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
ประหลาดมาก มันประหลาดมากประหลาดมากนะครับจากเรื่องราวที่ตามีอัดดารีเนี่ยได้เป็นคนที่บอกเล่าในเรื่องราวดังกล่าวแล้วก็มีการบันทึกรายงานตามที่เราได้บอกอยู่นะครับปรากฏว่าเขาก็ไปครับพอไปแล้วเนี่ยนะจากที่ยัสซาซาบอกว่าเขารอฟังข่าวจากพวกท่านอยู่เนี่ยเขาก็เลยไปครับไปด้วยกับความกระหายใคร่รู้เป็นอย่างยิ่งเพราะ
เออ ครับ อืม
คนมาอยู่บนเกาะแต่บอกมารอเราอ่ะ
ครับใช่
มันยิ่งดูประหลาดมากนะครับเขาก็เลยไปกันพอไปแล้วเนี่ยไปถึงสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวหรือเป็นอาคารหลังหนึ่งนะครับปรากฏว่ามีคนอยู่จริงๆพี่เต้ย
ใช่ใช่ อืม
แต่เป็นลักษณะคนเนี่ยที่ถูกระบุไว้ในตัวบทหะดีษเนี่ยนะครับว่าเป็นคนที่มีร่างกายใหญ่โตที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา
ครับ อืม
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากนะครับอาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับยักษ์หรืออะไรเนี่ยเราก็ไม่สามารถในการที่จะบอกในรายละเอียดยกเว้นในสิ่งที่หะดีษได้บอกได้นะครับพอบอกว่าตัวใหญ่มากแล้วเนี่ยเขาบอกว่าใหญ่เท่าที่พวกเราเคยเห็นมาในชีวิตเลย
ครับ ครับ อืม
บรรดาผู้คนคือเราถ้าเห็นคนที่แบบว่าสูง2เมตรนี่ก็ตกใจแล้วนะ
ก็ตัวใหญ่แล้วอ่ะ
ถือว่าสูงแล้วนะแต่ใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยเราก็ไม่ทราบว่ามันจะสูงขนาดไหนยังไงนะครับแต่สิ่งที่มันเพิ่มเติมคือลักษณะที่อยู่ในลักษณะของชายคนนั้นคือมือทั้งสองของเขาเนี่ยถูกล่ามไว้ติดกับลำคอเหมือนถูกมัดไว้ไปเลย
ฮะใช่ อืม เหมือนผูกไว้อย่างนี้เออ
เหมือนถูกมัดติดเอาไว้นะครับหรือจะเป็นอย่างนี้หรือจะเป็นอย่างนี้อาจ
เออฮะ เออยังไงก็ไม่รู้ว่าแต่ผูกติดกับลำคอโอ้
จะไม่ได้ถูกระบุผูกติดกับคอไว้แสดงว่าไม่สามารถที่จะขยับได้นะครับเหมือนถูกพันธนาการเอาไว้นะครับขณะที่ขาทั้งสองของเขาเนี่ยนะครับนับตั้งแต่หัวเข่าจนกระทั่งไปถึงข้อเท้าเนี่ยนะครับก็มีโซ่เนี่ยล่ามไว้ด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ อืม ครับ โอ้โห
เหมือนนักโทษเลย
ครับ
เหมือนลักษณะเหมือนนักโทษที่กำลังประสบกับเรื่องของการพันธนาการการมัดเอาไว้อย่างแน่นหนาเนี่ยนะครับก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าไม่ปกติแล้ว
อืม อืม
บุคคลคนนี้ต้องไม่ปกติและต้องมีอะไรบางอย่างที่ อะไรนะครับพิเศษมากกว่าบุคคลทั่วๆไปอย่างแน่นอนนะครับสิ่งที่ตามมาเนี่ยนะครับ
ครับ
เริ่มมีบทสนทนาไปเต้ย
อ่า
บทสนทนาที่ชายคนที่ถูกมัดถูกล่ามอยู่เนี่ย
ครับ
ได้เปิดบทสนทนาก่อน
อืม
โดยการตั้งคำถามว่า จงบอกฉันเกี่ยวกับต้นอินทผลัมแห่งไบซาน
อืม
ไบซานเป็นชื่อสถานที่หนึ่งนะครับซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยผมก็ไปดูข้อมูลพี่เต้ยเขาบอกว่าอาจจะอยู่ในพื้นที่เมืองชามณปัจจุบันปาเลสไตน์ซีเรีย
อ๋อ ครับ
นะซึ่งเป็นสถานที่ที่มีต้นอินทผลัมเนี่ยปลูกเยอะมากแล้วก็ให้ผลผลิตเยอะมากณปัจจุบัน
ใบอะไรนะฮะ
ไบซาน
ใบซานนี่คืออินทผลัมเหรอ
ไบซานชื่อสถานที่
อ๋อไม่ใช่สถานที่
นัคลุนเนี่ยแปลว่าต้นอินทผลัม
อ๋อ
ซึ่งชายคนที่ถูกพันธนาการเนี่ยเขาก็ถามบอกว่าอัคบิรูนีอันนัคลิไบซานบอกฉันหน่อยพวกท่านเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของ ต้นอินทผลัมที่ไบซานเนี่ย
อ่าอ่า
มันเป็นสภาพแบบไหนยังไงฮันตุสมิรมันออกดอกออกผลไหม
อืม
หรือมันไม่มีดอกไม่มีผลแล้ว
อืมอืม
ซึ่งเขาเองเนี่ยเนื่องจากแผ่นดินอาหรับเนี่ยเมืองชามเนี่ยชาวอะไรนะครับชาวมักกะชาวมะดีนะห์เนี่ยเขาไปทำ
เดินทางตลอดค้าขาย
เดินทางไปทำการค้าการขายกันเขาก็จะเห็นสภาพเขาก็เลยบอกอย่างนี้นะครับว่ามันยังคงอยู่ในสภาพที่ออกดอกออกผลอยู่
ครับ อืม อ่า
ก็คือมีผลผลิตผู้คนก็ทำการค้าการขายกันอย่างคึกคักเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่ในสภาพที่แห้งแล้งแต่ประการใด
ครับ อืมอืมอืม
เขาก็เลยตอบไปแบบนี้นะครับอัมมาอินนะฮายูชะกุอัลลาตุสมะมันยังคง ออกดอกออกผลอยู่ชายคนดังกล่าวที่ถูกพันธนาการเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่มันไม่ออกดอกออกผล มันก็ถึงเวลาของมัน ยังไม่ได้บอกเวลาอะไรแต่แค่บอกว่าฉันเนี่ยรอวันที่มันไม่ออกดอกไม่ออกผล
อืม โอ้
พูดมาเป็นนัยยะให้เกิดความสงสัยนะครับก็ถามต่ออีกว่าอัคบิรูนีอันบุไฮรติตอบรียะ
ครับครับ
บอกฉันหน่อยเกี่ยวกับท้องทะเลที่ชื่อว่าตอบรียะฮัลฟีฮามะมันยังคงมีแหล่งน้ำอยู่หรือเปล่าซึ่งก็เป็นแหล่งน้ำทะเลที่อยู่ในพื้นที่ของแคว้นสมุทรอาหรับนี่แหละ
อืม
แล้วเขาก็ยังเห็นว่ามีแหล่งน้ำ
ครับ
ที่ผู้คนก็ยังไปทำการประมงกันแล้วก็เอาน้ำเนี่ยมาใช้ประโยชน์ใช้สอยกันอยู่นะครับก็บอกไปบอกว่าน้ำดังกล่าวนี้หรือทะเลสาบตอบาริยะเนี่ยนะก็ยังคงมีน้ำอยู่
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าช่วยบอกฉันอีกเกี่ยวกับนบียุนอุมมียุนนบีที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นี่ยิ่งทำให้ประหลาดใจพี่เต้ย
เออนี่เรื่องอนาคตนะ
ใช่แต่ตอนนั้นคือนบีมาแล้วท่านนบี
เออ
Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย
โอ้ใช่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 
มาแล้วแต่ประเด็นสำคัญคือคนนี้คือใครอ่ะ
เออทำไมรู้
ทำไมถึงรู้นะแล้วเราเองเราก็ไม่รู้โดนเรือคลื่นเนี่ยมันซัดไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ทิศไม่รู้ทางนะครับรู้แค่ว่ามันเป็นเกาะลึกลับที่ไม่มีเราเองไม่เคยเดินทางมาถึงเกาะนี้มาก่อนนะครับแล้วก็เขาก็ได้ถามพี่เต้ยถามเกี่ยวกับนบียุนอุมมีก็คือนบีที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้
ใช่ใช่อยู่ไหนก็ไม่รู้ อืม ครับครับ
หมายถึงท่านนบี Muhammad
ก็หมายถึงนบีมูฮัมมัดสิอ๋อ
ถูกต้องศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็เป็นเรื่องประหลาดเพราะคนคนนี้ไม่รู้ว่าเป็นใครยังไงแล้วอยู่ๆมาถามเกี่ยวกับนบีเนี่ยนะครับว่า
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ ใช่ใช่ อยู่ในเกาะ
ใช่
ที่ไม่รู้ว่าที่ไหนแต่มาถามถึงบุคคลที่อยู่อีกที่หนึ่งแน่นอนโอ้
ที่ไม่รู้ว่าที่ไหน ถูกต้อง ก็เลยได้ถามมาแบบนี้นะครับและถามเนี่ยเขาถามว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะลักษณะของเขาเป็นยังไงและผู้คนเนี่ยต่ออ้างต่อเขาเชื่อฟังต่อเขาหรือเปล่า
ครับ อืม อืมอืมอืม
แสดงว่าไม่ใช่แค่ถามแบบว่าทั่วๆไปนะแต่ถามแบบว่าเหมือนรู้ข้อมูลอะ
ใช่ใช่ใช่
ว่าเขาเป็นนบีที่ผู้คนจะต้องติดตามผู้คนจะต้องเชื่อฟังเขาเนี่ยเขาก็เลยถามในเรื่องนี้มานะครับพร้อมทั้งบอกว่าอินนะฮูคอยรุลละฮุมอัยยุติอูแปลว่านบีคนนี้เนี่ยนะเป็นคนที่ดีแน่นอน
อ่า ครับ อืม
เหมือนมาชี้โพงให้ด้วย
ครับครับ
บอกว่านบีคนนี้เป็นคนที่ดีนะ
เออ
แล้วเขาก็ได้ให้ข้อมูลว่าผู้คนเชื่อฟัง
แสดงว่าเดี๋ยวนะอาจารย์เรียงไทม์ไลน์นิดนึงคนที่เล่าให้ฟังเนี่ยที่ไปเจอ
ครับ
สิ่งมีชีวิตชนิดเนี่ย
ตามีมอัดดารี
อัน คุณตามีมเนี่ยเขายังไม่ได้เข้ารับอิสลามในตอนนั้น
ครับ อาจจะยังไม่เข้ารับอิสลามเพราะว่ามาเข้าที่หลังแล้วเพิ่งจะมาเล่า
มาเข้าที่หลังแต่ว่ามาถามถึงเรื่องของนบี
เหตุการณ์ให้ฟัง
Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแสดงว่าท่านก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงและเป็นที่คนรู้จักอยู่
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถูกต้อง
ในคาบสมุทรอาหรับตรงนั้นเหมือนกันโอเค
ถูกต้องใช่ครับมันก็เลยเป็นเรื่องราวที่ว่าเราอาลัมไปแต่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ตะมีม
ครับ เข้ารับก็ได้ใช่ใช่ใช่
มาเข้าอิสลามก็ได้เพราะว่าไปเจอมาแบบเนี้ย
เออ
มันก็ตกใจอยู่นะว่าอยู่ๆใครก็ไม่รู้
สัตว์ คนที่ตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นถูกพันธนาการ
ครับ
อยู่ในเกาะที่มีสัตว์ประหลาดไม่รู้หัวรู้หางแล้วดันพูดได้อีก
ใช่ ดันพูดได้อีก
โอ้โห
มันก็เป็นเรื่องราวที่อย่างที่ผมบอกพี่เต้ยว่ามันอาจจะดูปรัมปรานะ
ปรัมปรานะเออ
ถ้าหากว่าเราฟังแบบว่าเรื่องราวทั่วไปแต่พอเอามาตรฐานของหลักการอิสลามในการรับรู้ข้อมูลเนี่ยว่ามันมีการตรวจสอบเรื่องสายรายงานเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยมันก็เลยเป็นผลทำให้มันน่าเชื่อถือในเรื่องราวดังกล่าวนี้นะครับท้ายที่สุดแล้วเกิดอะไรขึ้นครับพอถามไปแล้วแล้วก็บอกไปแล้วว่าเป็นคนที่ดีนะหากว่าพวกท่านทั้งหลายเชื่อฟังเขาเนี่ยก็จะมีสิ่งที่ดีงามตามมาอย่างแน่นอนนะครับสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับเขาก็บอกว่าส่วนฉันอัมมาอานะฟะมาซีฮุดดัจญาล
ครับ อืม อ่าฮะฮะฮะครับ ครับ
ฉันคือมาซีฮุดดัจญาล
อืม
แนะนำตัวเลย
ตอนนั้นเนี่ยคำว่ามาซีฮุดคำว่ามาซีฮุดเนี่ย
ครับ
คนอาหรับเข้าใจไหมว่าหมายถึงอะไร
มาซีฮ์เนี่ยเขาแปลได้หลายทางพี่เต้ย
อ๋อ
และจริงๆแล้วเนี่ยคำว่ามาซีฮ์เนี่ยมาใช้เรียกสองบุคคลนะพี่เต้ย
อืม
มีมาซีฮุอีซับนุมัรยัม ท่านนบีอีซาถูกเรียกว่ามาซีฮ์ด้วย
มาเซีย
แต่ดัจญาลเนี่ยถูกเรียกว่ามาซีฮ์เหมือนกัน
ตัวเขาเองเรียกว่าหรือว่าคนอื่นเรียกเขาแบบนั้นด้วย
มีตัวบทพูดถึงด้วยมาซีฮุดดัจญาลหรือในสำนวนดูอาที่เราขอเนี่ยอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิมินชัรริฟิตนะติลมาซีฮิดดัจญาลขอให้พ้นจากฟิตนะห์ของมาซีฮิดดัจญาลเนี่ยก็ใช้คำว่ามาซีฮ์ด้วย
อ๋อ มาซีดัจญาลใช่ใช่ ใช่ใช่ เออ ความหมายมันคืออะไรอาจารย์
ความหมายของคำว่ามาซีฮ์เนี่ยตามที่นักวิชาการได้มีการพูดถึงเนี่ยแปลว่าผู้ที่ท่องไปบนพื้นแผ่นดินไปอะไรแบบนั้นนะครับ
ท่องไปโอ้ ครับครับ
มันมาจากคำว่าสำรวจ
เออเออ
ภาษาอังกฤษก็ใช้
Discovery
discovery
Discover
discover ประมาณนั้นน่ะก็แปลว่าไปสำรวจไปอะไรน่ะซึ่งมันก็จะเป็นภาพที่ท่านนบีอีซาเนี่ยจะเป็นผู้ที่ไปสำรวจตามหาดัจญาลในช่วงเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์น่าจะเป็น episode ถัดไปหรือยังไงนะเดี๋ยวลองดูช่วงของเวลาอีกทีหนึ่งนะแต่ประเด็นสำคัญเนี่ยพอเวลาเขาได้แนะนำตัวมาแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับว่าเขาเองเนี่ยนะอัมมาอานะฟาอานัลมาซีฮุดดัจญาลฉันคือมาซีฮุดดัจญาลซึ่งจริงๆแล้วความหมายของคำว่าดัจญาลเนี่ยพี่เต้ย
อะไรเงี้ยนะครับ อืมอืมอืม อืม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  ครับ
มันแปลว่าจอมโกหกนะ ดัจญาลน่ะ
อ่าฮะ
แปลว่าแบบโกหกอ่ะโกหกมากๆอ่ะ
ฉันคือ
จอมโกหก
ผู้เดินทางจอมโกหก เอางี้ดีกว่าเพราะพูดเป็นภาษาไทยนะ
ฉันคือผู้เดินทางสำรวจโลกจอมโกหก
จอมโกหกเออเหมือนด่าตัวเองไงไม่รู้
ประมาณนั้น <laughs> แล้วที่สำคัญเนี่ยพี่น้องถ้าหากว่าเราจะไปค้นคว้าคำนี้ในอัลกุรอานไม่มีนะพี่เต้ย
อ่าฮะ
ไม่มีนะดัจญาลน่ะแต่จะมีแค่คำสอนที่มาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้นซึ่งนักวิชาการได้เขาเรียกนะวิเคราะห์ในประเด็นนี้เนี่ยว่าเนื่องจากพระองค์
ครับ อ่า
Allah ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเขาเรียกอะไรครับไม่ให้ค่ากับมัน ก็เลยไม่เอ่ยถึงอัลกุรอานเลยแต่จะให้มีการบอกเล่าเนื่องจากมันมีผลกับการดำเนินชีวิตของบรรดาผู้ศรัทธาจริง
โอ้ อ่าฮะ ผ่านนบี
ใช่ผ่านท่านนบี Muhammad
เล่าท่านผ่านท่านนบี
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับดังนั้นพอมันได้แนะนำตัวแล้วเนี่ยมันก็ได้บอกเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไปเลย
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โอ้โห
มันก็ได้บอกว่าวะอินนะฮูยูชิกุอันยุซะนะลีฟิลคุรูจแปลว่าอะไรครับแปลว่าอีกไม่นานแท้จริงแล้วอีกไม่นานฉันจะได้ไปปรากฏตัวออกจากพื้นที่นี้
อืม
ตอนนี้ดูเหมือนว่าการพันธนาการไม่ว่าจะเป็นการผูกที่มือแล้วก็มาไว้อยู่บนคอของเขานะครับหรือจะเป็นขาของเขาเองข้อเท้าของเขาเองที่ถูกพันธนาการเอาไว้เนี่ยดูไม่มีท่าทีว่าจะหนีหลบหลีกหรือออกไปได้เลย
อืมอืมอืม
ซึ่งนักวิชาการเองเขาได้ถอดบทเรียนพี่เต้ยว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหนเนี่ยก็จะแพ้กำหนดจากพระเจ้า
จริง
ยังไงพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยถ้าพระองค์ไม่ประสงค์ที่จะให้มันไปก่อกวนไปนำมาซึ่งความเสียหายเนี่ยมันจะยังไม่ถึงวันนั้น
ใช่ใช่
มันก็ยังคงถูกพันธนาการอยู่แบบนั้น
ใช่ ใช่
ดังนั้นวิธีการที่เราจะต้องรับมือกับสิ่งที่มันบอกเนี่ยว่าเดี๋ยวมันจะต้องออกไปอย่างแน่นอน
เขาบอกท่านตะมีมเนี่ยได้บอกไหมอาจารย์ว่าลักษณะของเขานอกจากตัวใหญ่แล้ว
ครับ
มีอย่างอื่นอีกไหม
เดี๋ยวจะมีหะดีษนบีบอกแต่ในเรื่องราวดังกล่าวนี้เนี่ยจะมีแค่บอกเหตุการณ์
อ๋อ อืม
แล้วก็บอกเรื่องราวเนี่ยและท่านนบีก็บอกว่ามันคือสิ่งที่สอดคล้องกับสิ่งที่ฉันจะบอกพวกท่าน
อ๋อ
แปลว่าตามีมไม่ได้เป็นคนการันตีเองว่าเรื่องราวเนี่ยมันคือดัจญาลแน่นอนแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กลับมายืนยันตั้งแต่ช่วงต้นของตัวบทเนี่ยพี่เต้ย
อ่าฮะ อืม อืมสำหรับพี่น้องที่อาจจะยังสงสัยนะ
ครับ
ผู้ที่บันทึกเนี่ยเป็นภรรยาของคนที่เชื่อถือได้แน่นอนเพราะฉะนั้นอันนี้เกรด
อุซามะ ซึ่งนบีรักมาก
A ละ
ถูกต้อง
คนที่มาเล่าเนี่ยเราอาจจะไม่เชื่อเขาแต่ท่านนบีบอกว่าไอ้สิ่งที่ท่านเล่าเนี่ยไม่เคยฉันไม่เคยเล่าให้ใครฟังอยู่ก่อนหน้านี้
ตรง ครับ
แล้วมันตรงกับบุคคลที่ฉันกำลังจะเล่าให้ฟัง
ถูกต้องถูกต้อง
แสดงว่าสิ่งที่ตามีมพูดเนี่ยไม่ได้ฟังมาจากคนอื่นแล้วก็มาเล่า เพราะว่านบีไม่เคยเล่าไม่เคยมีคนมาเล่าปุ๊บนบี
ถูกต้อง
มาการันตีว่าเรื่องนี้มีจริงมีบุคคลแบบนี้จริงและฉันจะเล่าให้ฟัง
ใช่ ถูกต้อง
โอเค
นี่แหละเรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะครับก็เลยทำให้มันดูมีหลักฐานดูมีน้ำหนักมากเลยนะครับปรากฏว่าดัจญาลก็ยังคงสนทนากับตามีมอีกเนี่ยนะครับว่าฟะอัครุจฟะอาซีรฟิลอัรดิอัรบะอีนะไลละ
อ๋อ ครับ
ฉันจะออกไปเมื่อถึงเวลาของมันเวลาคืออะไรครับแผ่นดินจะแห้งแล้ง
อ๋อที่ถามว่า
นั่นน่ะ
ไอ้อะไรใบไอ้ที่พื้นที่น่ะใบซานนั่นน่ะ
ใบซานน่ะ ต้นอินทผลัมใบซานยังออกดอกอยู่ไหมออกผลอยู่ไหม
อินทผลัมเนี่ยเป็นยังไงไหม ถ้ามันแห้งแล้งเมื่อไหร่บอกไม่มีแล้วท่านไม่มีเลยมันแห้งแล้งมากแสดงว่าใกล้เวลาของเขาแล้ว
ใกล้เวลาของเขาแล้ว
ถามถึงนบี Muhammad ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ถามถึงแม่น้ำ
แม่น้ำ
ตอยบะแม่น้ำอะไรตอบารียะเนี่ยนะครับที่มันจะเหือดแห้งเนี่ย
อ่า
มันก็เป็นสัญญาณเหมือนกัน
อ่
แสดงว่าสัญญาณเนี่ยเหมือนได้ถูกเผยไว้ในตัวบท
แม่น้ำที่ว่านี้ตอนนี้มีไหม
เนี่ยผมยังไม่ทราบในรายละเอียดพี่เต้ยว่ามันอยู่ในตำแหน่งไหนอย่างไรเดี๋ยวคงจะต้องไปค้นดูแล้วก็มาพูดคุยกับพี่น้องอีกทีนะแต่ประเด็นสำคัญก็คือมันพูดถึงสภาพของความแห้งแล้ง
เออ ดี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  ครับ ครับ
ที่อาจจะเป็นหนึ่งในสัญญาณที่มันจะมาเพราะอะไรรู้ไหมพี่เต้ย
ครับ
มันมีอำนาจเรื่องฟ้าฝน
โอ
มันมีอำนาจเรื่องฟ้าฝนเรื่องพืชผลการผลิตการเกษตรต่างๆดัจญาลมีอำนาจในการที่จะทำได้
้ เข้าใจเลย ถ้ามีอำนาจเรื่องนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะคุมคนได้เพราะคนจะดีใจว่าเหมือนเขาเป็นพระเจ้าเลยเนาะ
นี่ไง ถูกต้องเลย ชัดเจนมากชัดเจนมากนะครับดังนั้นมันก็เลยบอกว่าถ้าถึงเวลาแล้วเนี่ยนะมันจะออกไปแล้วก็ท่องไปบนหน้าแผ่นดินไปแบบว่าอาซีรุฟิลอาร์ตเนี่ยความหมายเขาบอกว่าไปทั่วโลกเลยพี่เต้ยไปหมดเลยนะครับไปเนี่ยระยะเวลาอัรบะอีนะไลละ40
เออ อืม
คืน
อืม
ฟังดูแล้วเนี่ย
ก็แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
เดือนนิดๆใช่
เดือนกว่าๆ ไม่ได้เยอะอะไรแต่
ใช่
พี่น้องมันต้องผนวกกับเรื่องราวสัญญาณอื่นของวันกิยามะห์ด้วยพี่เต้ย
ครับ
เพราะว่าเมื่อถึงใกล้จะถึงวันที่ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตกเนี่ยโลกของเราเนี่ยจะเดินเวลาไม่เหมือนปกติพี่เต้ย
อ๋อมันอาจจะยาวนานกว่านั้นก็ได้
ถูกต้อง วันหนึ่งจะเท่ากับ40 ปี40 เดือน 40 วันน่ะ
โอ้โหไม่รู้เลย
นั่นแปลว่าไอ้40 วันที่มันจะไปทั่วๆเนี่ย
40 คืนที่ว่าเนี่ย อาจจะเป็นปีเป็นหลายปีก็ได้เออ
อาจจะเป็นปีหลายปีก็ได้นะครับดังนั้นเราอาจจะมองตัวเลขว่า40
เออจริง
วัน
แป๊บเดียวอืม
แป๊บเดียวแต่พอได้ไปผนวกกับตัวบทอื่นที่เราอินชาอัลลอฮ์มีโอกาสเดี๋ยวคงจะได้นำเสนอเนี่ยนะครับมันก็จะเห็นว่าเป็นช่วงเวลาที่อาจจะยาวนานแล้วก็ทำให้มันได้ทำการหลอกล่อต่างๆได้นะครับแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับได้บอกต่อเนี่ยพี่เต้ยว่าอะลาอินนะฮูฟีบะฮริชามเอาบะฮริลยะมันบอกว่าแท้จริงเขาเนี่ยอาจจะอยู่ในพื้นที่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคนที่ไปติดเกาะตามิมดารีเนี่ย
เอาเขาจริงจริงจริง อ่า อ่าฮะ
เขาไม่ได้บอกสถานที่ เพราะไม่รู้ว่ามันตำแหน่งไหนยังไงเพราะเรือไปอับปางแล้วก็ไปเจอเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เนี่ยแม้ว่าจะออกกลับมาแล้วเนี่ยแต่คลื่นเนี่ยมันก็ไม่ทำให้เราไม่รู้ทิศอยู่ดี
อืมอืมอืม อ่าฮะ
เพราะว่าผมนึกภาพเนี่ยพี่เต้ยว่าถ้าสมมติเคยไปแต่ปัจจุบันมี GPS ไงมันปักหมุดได้อะไรได้แต่สมัยก่อนมันไม่ใช่
มันรู้หมด ไม่มี
แล้วก็เขาก็ออกมาจากเกาะนั้นเนี่ยเอาถ้าจะพูดกันตามความเป็นจริงเขาต้องเดาทิศได้สิ
ใช่
ว่าอ้าวฉันมาจากทิศนั้นฉันมา
เออฉันต้องมากว่าจะกลับมาได้เนี่ย
แต่เนื่องจากมันมีมรสุมในท้องทะเลที่อาจจะไม่สามารถที่จะระบุตัวเลขแบบว่าพิกัดชัดๆได้ว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนอย่างไรนะครับอันนี้ตามที่ได้มีการบอกเล่าท่านนบีก็เลยบอกนะครับว่าอะลาอินนะฮูฟีบะฮริชามเป็นไปได้ว่าอยู่ในท้องทะเลชามแสดงว่าไม่ไกลนะ
อืมอืมอืม
เราก็ไม่ทราบในรายละเอียดที่ท่านนบีเอ่ยถึงนะครับเอาบะฮริลยะมันหรือจะอยู่ในพื้นที่เยเมนแคว้นเยเมน
โอ้
แคว้นชามเยเมนก็ไม่เหนือก็ใต้
ก็อยู่เหนือก็ใต้ใช่ใช่
ไม่เหนือก็ใต้ของแผ่นดิน
ทะเลแดง
ทะเลแดงนะครับหรือของแผ่นดินมักกะฮ์ในยุคสมัยก่อนหรือมะดีนะห์ยุคสมัยก่อนก็ขึ้นบนลงใต้เหมือนกับในซูเราะห์ลีอีลาฟิกุรอยช์เนี่ยที่
อืม ครับ
Allah ได้เล่าให้ฟัง
อืม
ว่า Allah เนี่ยได้เล่าถึงลักษณะของกุเรชเนี่ยที่ในช่วงหน้าหนาวจะหนีหนาวลงใต้ในช่วงหน้าร้อนก็จะหนีร้อนขึ้นเหนือ
อ่า ขึ้นเหนือ
ก็จะมีการค้ากันอะไรกันเนี่ยนะครับนบีบอกเนี่ยอยู่ในตำแหน่งนี้แหละอยู่ไม่น่าจะไกลจากนี้นะครับลาบัลมิงกิบลินมัชริกนบีก็เลยบอกว่ามันน่าจะไม่ใช่เหนือและใต้อย่างเดียวแต่มันจะเป็นเหนือเป็นใต้ที่อาจจะออกไปทางทิศตะวันออก
อืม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  อยู่ในเลนส์ในตำแหน่งนี้แหละเออ ทิศตะวันออกเหรอหรือทิศตะวันตก
ทิศตะวันออก
ของทะเลก็คือมาทางซาอุดีอาระเบียมาทางเยเมน
ของทะเล แสดงว่าไม่ใช่ทะเลแดง
อือหือ
อันนี้อาจจะเป็นฝั่งตะวันออกซึ่งก็ไม่รู้ว่าทิศทางมันจะ
แต่มันก็จะไม่อยู่ใกล้กับอิรักไม่อยู่ใกล้กับซีเรีย มันอยู่ตรงไหนนะ
มันจะอยู่ตรงไหนนะที่เขาได้ไปพบไปเจอมานะครับแต่ประเด็นสำคัญเนี่ยตำแหน่งที่ดัจญาลเนี่ยจะโผล่มาพี่เต้ยมันอยู่ที่เมืองอัสฟาฮานหรืออัสบาฮาน
เออ ครับ อืม เออ
ที่อยู่ในอิหร่าน
อิหร่าน
ตามที่มีตัวบทหะดีษบทอื่นได้พูดถึง
แสดงว่าน่าจะเป็นอ่าวเปอร์เซียหรือที่เรียกว่าอ่าวอาหรับก็แล้วแต่จะเรียกแหละ
อาจจะเป็นไปได้
อาจจะอยู่ทางนั้นมากกว่า
ตำแหน่งนั้นเพราะท่านนบีเองหลังจากที่ท่านนบีได้พูดเสร็จเนี่ยนะครับในสำนวนหะดีษที่ถูกบันทึกก็คือฟาเอาวะเอามาอบียะดีฮิอิลัลมัชริกนบีก็ทำมือแบบเนี้ย
นะฮะ
ไปทางตะวันออก
ทางตะวันออก
นบีก็ทำมือเนี่ยมันต้องอยู่แถวๆนี้แหละมันต้องเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากแถวๆนี้แหละซึ่งท่านนบีเองเนี่ยถ้าจะพูดถึงเรื่องของภูมิศาสตร์เป๊ะๆเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขเรื่องของอะไรนบีอาจจะไม่ได้ระบุได้ใช่
อืม อืม น่ะ ก็ยุคนั้นด้วย มันไม่ได้แบบมาเห็นแผนที่โลกเหมือน <laughs> ที่เราเห็นนี่
ถูกต้ องนะครับดังนั้นเมื่อกี้เราก็ดูเรื่องของแผนที่กันอยู่ว่าเนี่ยพอดูแล้วว่าซาอุดิอาระเบียอยู่ตรงกลางนะครับขึ้นไปเนี่ยก็เป็นเมืองชามก็ซีเรียอิรัก
ใช่ อ่า อ่า ครับ
เลบานอนต่างๆลงมาทางใต้เนี่ยก็เป็นเยเมน
อ่า เยเมนอยู่ใต้
อยู่ใต้ทางออกตะวันตกนิดหนึ่งใช่ไหมครับ
ทางตะวันตก ตะวันตกใช่
แล้วก็ถ้าจะอยู่ระหว่างเนี่ยทั้งสองอย่างแล้วก็ออกไปทางตะวันออกเนี่ยมันก็น่าจะไปแถบนั
ตรงนี้ก็คือ น่าจะไปทางนั้นเลย้
นที่มันจะมีท้องทะเลมีอะไรอยู่นะครับ
สำหรับเรื่องนี้เนี่ยแบบว่ามีบทสรุปอะไรได้บ้างอาจารย์จากการเล่าเรื่องของท่านตะมีมเนี่ย
ครับ จริงๆแล้วบทสรุปประการแรกคือดัจญาลมีตัวตนจริง มีตัวตนจริงไม่ใช่
ครับ
AI
ไม่ใช่ AI
ไม่ใช่ AI
ไม่ใช่ปรัมปราด้วย
ไม่ใช่ปรัมปราไม่ใช่เรื่องราวที่แบบว่าพูดให้กลัว
อืม
เป็นเรื่องเล่าแล้วก็แบบเฮ้ยมันต้องกลัวนะจะต้องมีนะเป็นกุศโลบายทำให้คนเนี่ยต้องระวังวันที่โลกใบนี้จะสูญสิ้นสูญสลายนะครับประการต่อมาคือ
ไม่ได้มาขู่นะมีจริง
สัญญาณของการที่ดัจญาลจะโผล่มาหนึ่งในนั้นคือแผ่นดินจะแห้งแล้ง
น่ะ แห้งแล้ง
โดยเฉพาะไอ้ตำแหน่งนี้แหละตำแหน่งที่เขาได้ถูกถามเนี่ย
อืม ครับก็คือในแถบชามนะแถบชาม
เกี่ยวกับเรื่องของใบซานแถบเมืองชามที่จะมีแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ในเรื่องของอินทผลัมเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับเรื่องของการเชื่อฟังนบี
ครับ นะ เชื่อฟังนบี
ถ้าหากว่าคนเชื่อฟังนบีน้อยลง
อืม
อาจจะเป็นสัญญาณ
แล้วมาการันตีท่านนบีอีกรอบด้วยนะ
ว่าการที่คนเชื่อฟังนบีเป็นสิ่งที่ดีงามที่ผู้คนนั้นจะได้รับประโยชน์จากการเชื่อฟังท่านนบีนะครับ
ใช่ และท่านและดัจญาลเนี่ยเกิดมาอยู่แล้ว
เกิดมาอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วแต่ถูกล่ามโซ่ล่ามตรวนเอาไว้
ดัจญาลมีอยู่แล้ว ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยเขามีนักวิเคราะห์ปีเตอร์ที่เขาได้พูดถึงมิติของดัจญาลเนี่ย
ครับ
เขาพยายามที่จะผูกโยงมาเป็นนามธรรมมากกว่ารูปธรรม
นะฮะ
ซึ่งเป็นทัศนะที่อาจจะไม่มีน้ำหนักมากเพราะท่านนบีเองเอาหะดีษบทเนี้ยมายืนยันเนี่ยว่ามีตัวตน
ครับครับครับ อ่า ใช่ มีตัวตน
ไม่ใช่เรื่องของนามธรรมที่
ที่ท่านเจอเนี่ยมันใช่แล้วนี่นบีบอกงี้
มันใช่แล้วนะครับแต่เดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวครั้งต่อไปเราคงจะได้มาพูดในรายละเอียดพี่เต้ยว่าแล้วยังไงต่อ
อืม เออ
ถ้าดัจญาลมาปุ๊บเนี่ยผลที่มันจะเกิดขึ้นกับหน้าแผ่นดินเกิดขึ้นกับบรรดามนุษย์ผู้คนเนี่ยจะได้รับความเสียหายอะไรนะครับซึ่งมันมีบางสำนวนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเนี่ยนะบอกว่านับตั้งแต่ท่านนบีอาดัมเนี่ยได้ถูกถือกำเนิดมาเนี่ยจนกระทั่งมนุษย์คนสุดท้ายนะบุคคลที่อันตรายที่สุดคือดัจญาล
อืม โอ
บุคคลที่อัน้ตรายที่สุดเนี่ยคือดัจญาล
อ่า
นำมาซึ่งความเสียหายมากที่สุด
ฮะ ครับ
แสดงว่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดากับการรับมือในเรื่องราวดังกล่าวเลยแล้วคนบอกว่าถ้าเราเก่งเรามีเทคโนโลยีเรามีเรื่องของนิวเคลียร์อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆไม่ต้องไปกลัวแล้ว
อืม ใช่ จะไปกลัวอะไรกับเขามันล่ะ เออ
สบายๆแต่ดัจญาลมันไม่ได้มาในลักษณะของอำนาจ แล้วก็อะไรนะครับเรื่องของการสู้รบนะไม่ใช่
ซึ่ง อาจารย์เมื่อกี้อาจารย์เกริ่นมาแล้วบอกว่าควบคุมฟ้าควบคุมฝนได้อะไรต่ออะไรได้นี่เป็นสิ่งที่เดี๋ยวขออีกสักตอนนะ
ครับ อินชาอัลลอฮ์ครับ
เล่าให้ฟังเกี่ยวกับอิทธิฤทธิ์ของมัน และถึงมันตายเลยไหม
ถึงมันตายเลย
ถึงมันตายเลยนะ
ถึงมันตายเลย
ใจอุ่นใจนิดนึงมันตายได้นะ
มันตายได้
มันตายได้นะ
มันตายได้
จะเป็นยังไงมีรายละเอียดยังไงวันนี้เราได้รับบทเรียนเยอะเลยนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน episode หน้าเนี่ยจะมาฟังในเรื่องของอนาคตแล้วว่า ดัจญาลเนี่ยจะเป็นยังไงเมื่อมันได้หลุดออกมาจากพันธนาการแล้วบทบาทของมันคืออะไรแล้วมันอันตรายแค่ไหนและจุดจบของมันเป็นยังไงเนาะอาจารย์เนาะงั้นวันนี้จากลาไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อินชาอัลลอฮ์ครับ